ไอเทมใหม่ พอดีมีอะแดปเตอร์ตัวเก่าอยู่นะครับ เก้าสิบ วัตต์ แล้ว laptop มีช่อง USB-pd นะครับ อยู่ตรงนี้ แต่หัว หัวมันเป็นแบบนี้ ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องใช้ตัวนี้ แปลงนะครับ หัวแปลงเป็น USB-pd นะครับ จากพอร์ตหัวกลมๆตรงนี้นะครับ เป็น ยู เอส บี เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ขนาดของเก่าเทียบกับของใหม่นะครับ ขึ้นสถานะชาร์จอยู่นะครับ ขึ้นสถานะ charging นะครับ ตอนนี้ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเมื่อกี้ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือใช้งานได้นะครับ ใช้ชาร์จได้ ตัวเล็กพกพาง่ายนะครับ ก็ใช้เป็นสำรองได้นะครับ โอเคครับ